สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายที่มีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่เป็นความดันโลหิตสูง และไม่รู้จะทำท่าอะไรดี ท่านี้ก็มีประโยชน์อย่างมากในการควบคุมความดันโลหิตของเรา แต่ก่อนอื่นเลยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
Dr.balanceclinic
สำหรับการออกกำลังกายที่สามารถลดความดันโลหิตสูงได้นะครับ ก็คือการออกกำลังกายร่วมกับการควบคุมลมหายใจ เพราะการควบคุมลมหายใจนั้นมีบทบาทสำคัญอย่างมากที่จะไปช่วยการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติที่ชื่อว่า Parasympathetic Nervous System ถ้าเราไปควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติตัวนี้แล้ว ความดันโลหิตก็สามารถที่จะลดลงได้ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายครับ มาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ ท่านี้ก็คือการชูแขนขึ้น แล้วก็เอาแขนลง แต่อย่าลืมว่าการหายใจก็สำคัญตอนทำทำช้าๆนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลย หายใจเข้าลึก ตอนทำนับ 1 2 3 แล้วหายใจออกยาวๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ สามารถทำได้ 10-12 ครั้งนะครับ ต่อไปท่าที่2 ท่าที่2 ท่านี้อาจจะเพิ่มความยากขึ้นมานิดนึง โดยที่เราจะเอามือของเรานะครับ ไว้ที่ด้านหลังศีรษะแบบนี้ จากนั้นโน้มตัวไปด้านหน้า ศอกนำไปชิดกับเข่านะครับ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็กลับมา ที่เดิม หันออกไปได้นิดหน่อยนะครับ ศอกไป แล้วก็กลับมา แต่อย่าลืมว่าการหายใจก็สำคัญ ค่อยๆหายใจเข้าและออกช้าๆ เพราะการหายใจเข้าออกช้านั้นไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ หายใจเข้าลึก พร้อมกับโน้มตัวไปด้านหน้า แล้วก็กลับมา โอเค หายใจเข้าลึกใหม่ ก้มตัวนะครับ 1 2 3 หายใจออก อีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าลึก ก้มตัว 1 2 3 หายใจออกยาวๆ สามารถทำ 10-12 ครั้ง ทำข้างขาเสร็จแล้วอย่าลืมทำด้านซ้ายนะครับ ทำคล้ายๆเดิม แล้วก็อย่าลืมควบคุมการหายใจเข้าออกช้าๆจะได้ลดความดันโลหิตสูงได้ นะครับต่อไปท่าที่3ท่าที่3เราจะเน้นไปที่กล้ามเนื้อส่วนล่างกันบ้างแล้ว เราจะทำการก่อนอื่นเลยคือ ขยับออกมาจากเก้าอี้ก่อนค่อยๆถัดตัวออกมานะครับแล้วก็ยกขาขึ้น ข้างซ้ายขึ้น แล้วก็ลงนะครับขวาขึ้น ลงง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมครับแต่อย่าลืมว่าการควบคุมการหายใจก็สำคัญเพราะฉะนั้นหายใจเข้าพร้อมกับยกขาขึ้น 1 2 3 ลงช้าๆ ดีครับหายใจเข้า 1 2 3 หายใจออก หายใจเข้าลึกใหม่นะครับ 1 2 3 หายใจออกยาวๆ เข้าลึก ออกยาวๆ ทำตามกันได้อยู่นะครับ ต่อไปท่าที่4นะครับสำหรับท่านี้เป็นการยืนเขย่งการยืนเขย่งนั้นมีประโยชน์อย่างมากเพราะว่าช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตแล้วก็อย่าลืมควบคุมการหายใจกันด้วยนะครับ ท่านี้ถ้าใครทำไม่ไหวหรือว่ารู้สึกจะล้มก็สามารถที่จะหาตัวเก้าอี้มาจับได้แต่ถ้าใครสามารถทำมือเปล่าแบบนี้ก็ทำได้เลยนะครับเริ่มต้นกันที่หาเก้าอี้มาก่อนถ้าพร้อมแล้วทำพร้อมกันได้เลยหายใจเข้าพร้อมกับเขย่ง 1 2 3 ลงช้าๆช้าๆนะครับอย่าเพิ่งแตะพื้นถ้าลมหายใจยังไม่หมด ดีครับหายใจเข้าใหม่ 1 2 3 ลงช้าๆดีครับหายใจเข้าใหม่ 1 2 3 ลงช้าๆอย่าเพิ่งแตะพื้นนะครับค่อยๆช้าๆช้าๆดีครับหายใจเข้า ลงช้าๆ ท่านี้นะครับสามารถทำอย่างน้อยขออย่างน้อยวันละ20ทีในการยืนเขย่งแต่ถ้าใครสามารถทำ 40-60 ครั้งก็สามารถทำได้สามารถแบ่งเป็นเซตย่อยๆทำได้นะครับทำท่าที่4นี้เพราะว่ามีประโยชน์อย่างมากถ้าทำควบคู่กับการหายใจคุมการหายใจไปด้วยก็สามารถที่จะลดความดันโลหิตสูงได้นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายที่ทำควบคู่กับการกำหนดลมหายใจเพราะว่าการกำหนดลมหายใจนั้นก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการที่จะไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติที่ชื่อว่าพาราซิมพาเทติกนั่นเองครับ แล้วก็ใครนะครับที่ออกกำลังกายอยู่ก็ขอให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพออย่างน้อย 6-8 สัปดาห์ ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงของสรีรวิทยาในร่างกายนะครับออกกำลังกายก็อย่าเพิ่งท้อค่อยๆทำไป นะครับสำหรับใครที่ทำแล้วรู้สึกว่าอาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไม่ดีขึ้นก็พูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Dr.balanceclinic.